แล้วการที่ออกเกมเข้าใหม่ มันก็ กลับคืนสู่สภาพเดิม โอ้โห แล้วกูจะทุบไปทำไมเนี่ยฮัลโหล การที่ออกเกมเข้าใหม่ครับไอ้เคี้ยนี่มันจะถูก reset กลับคืนสู่สภาพเดิมทันที เพราะฉะนั้นคลิปที่แล้วที่เราทำลายล้างไปมันไม่มีผลอะไรเลยครับท่าน โอ้โหอะไรครับเนี่ยฮัลโหล กราบสวัสดีผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้ด้วย นะครับใครชอบนะทุกคนนะเดี๋ยวคลิปนี้มาทำลายล้างใหม่ก็ได้มา อยู่กับลูกตุ้มนะครับผม ลูกตุ้มเหล็กนี่จอมทำลายล้างนะครับผมบึ้ม บึ้มแต่ละทีนี่กระตุกกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่กูไม่สนฟ้าสนหอกอะไรละ ทุบอย่างเดียวครับผมทุบอย่างเดียว ทุบอย่างเดียว นุ่ม ทุบอย่างเดียวนี่ ฮึบฮึบนี่หลังจากที่คลิปที่แล้วเราย้ายคันนี้มา ไปย้ายแคทมาไอ้นี่ใช่ไหม ไปย้ายแคทมาเขาเรียกว่าอะไร ไปย้ายแคทมา ทำการตักอิฐตักพวกอิฐพวกเนี้ย ขึ้นรถนะครับผม คือมันกระตุกเพราะอิฐนี่แหละอิฐแม่งกระตุกชิบหายไปวอดเลยนะครับผมนะ <laughs> กระตุกจัดเลยอ่ะ แวบโอ้โหไม่โดน บุ้ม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 โอ้โห พังทลายเป็นปุ๋ยผงนะครับผม ไม่ใช่ปุ๋ยผงดิเป็นซากเป็นซากนะผมเป็นซากปรักหักพังไปเลย แมบ โอ้โหโอ้โห จวดครับผมจวดนะครับผม เฮ้ยมึงมาเบี่ยงอะไรเล่นอย่างนี้เนี่ย แววแวว ปึ๊บแวว แวว ปึ๊บ ทำยังไงวะเนี่ย ปึ๊บ <laughs> ไอ้เหี้ยเด้งดึงดึงเล่นเลย <laughs> ฟาดบึ้มโอ้โหบึ้มโอ้โหบึ้มโอ้โห ฟาดไปบึ้มโอ้โห กระจุยกระจายกันเลยทีเดียวนะครับเพิ่ม ตามจริงมันเอาไม้ครูทำลายก็ได้นะเดี๋ยวผมเอาไม้ครูทำลายให้ดู เดี๋ยวไม้ครูทำลายให้ดูนะ ตามจริงมันเอาไม้ครูก็ได้ บุ้มเนี่ยไม่ครูก็ได้เลยไม่ครูก็พังเป็นปุ๋ยผงเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม พังเป็นปุ๋ยผงเหมือนกัน ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นปุ๋ยผงกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่เห็นไหม ปุ๋ยผงกันเลยทีเดียวนะครับผมปุ๋ยผงกันเลยทีเดียว ปุ๋ยผงกันเลยทีเดียวเฮ้ยมันสะใจดีจริง นะครับผมจากนั้นก็เก็บงานด้วยการตักนะครับผมนะ การตักนะครับผม ไม่รู้จะตักได้เปล่าเนี่ย เก็บงานด้วยการตักนะครับ โอ้ทำไมกระเด็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โหกระจกแตกแล้วมั้ง ได้กี่อันเนี่ยหุ้ยได้เยอะอยู่นะเนี่ย โอ้โห สวิงแต่ละทีนี่กระตุกชิบหายมันไม่กระตุกอ่ะรถมันสั่นเนาะรถมันสั่น รถมันสั่นมาก แหม ปุ๊บ เย่ ปึ๊บโอ้โหรถมันสวิงเร็วเกินเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเอารถดำมานะทุกคนนะ รถคันนี้ได้หรือเปล่าไม่นั่นไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมเอารถคันนี้เอารถสีขาวนี่ เดี๋ยวคันนี้ไปแล้วกันนะครับผมนี่ไปกันเลย ปื๊ดสีขาวสีขาว พี่ขาวของเรานะครับผม พี่ขาวเราเองพี่ขาวเราเองพี่ขาวเราเองใจเย็นไม่มีอะไร วันนี้พี่ขาวเราเองนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะทำการ ตักใส่ได้หรือเปล่านะเพราะว่ารอบที่แล้วผมทำแล้วมันตักใส่ไม่ได้อะ เฮ้ยเฮ้ยติดเหรอเนี่ยติดเหรอเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ผ่านแล้วนี่ โอ้โหไม่ผ่านแล้วถ้ารถ6 ล้อจะมาติดอะไรเรื่องแค่นี้เนี่ย โอเคนะครับผมหน่อย ปั๊บ ตักเขาเรียกว่าอะไร ตักพวกลูกตุ้มนะครับไอ้พวกอิฐนะผมใส่นะผม ใส่ได้เปล่าเนี่ย มันทะลุไหมโอ้โหเชี่ยทะลุร้อยดิ เฮ้ย มันทะลุเอ้ยมันไม่ทะลุนี่หว่าแต่ว่ามันจะเวลาวิ่งมันจะออกไหม อ๋อ เฮ้ยผมว่าใส่กระบะน่าจะดีนะทุกคน ใส่กระบะเนาะเรามีกระบะไหม ผมว่าเรามีกระบะอยู่นะ นี่ไงนี่ที่กระบะอยู่นี่กระบะอยู่นี่ กระบะอยู่นี่เดี๋ยวลองใส่กระบะดูนะทุกคนนะลองใส่กระบะดูนะครับผม บุญไปลองดู ใส่กระบะแล้วล็อกอะไรอย่างงี้เนาะ นะครับผม ลองดูรถดำไม่เกี่ยวครับผมใส่กระบะเลยใส่กระบะเลยฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหมันกระเด็นมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย โอ้แรงจัดเลยนั่นน่ะ ใส่กระบะไปเลยใส่กระบะไปเลย <coughs> ถอยมาเลยถอยมาเลย เย่ขอยัดใส่กระบะแล้วกันนะผม ขอยัดตักใส่กระบะนะครับ โอ้โหไม่ตักโคตรยากเลย ตักยากจริงตักยากจริง ยากมากยากมาก เราต้องดึงช้าๆนะคน อ๋อได้อย่างเยอะเลยเนี่ย ว้าว ค่อยๆโอเค เฮ้ยใส่กระบะได้ว่ะทุกคน ใส่กระบะได้ว่ะ เย้เอาเรื่องจัด เย้เอาเรื่อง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 นี่ใส่กระบะได้แล้วเวลาวิ่งออกมันก็อยู่กับที่อยู่นะเพราะว่ามีกระบะครอบ เออว่ะเอาใส่กระบะดีกว่าเนาะเวลาล็อกอะล็อกได้ปะ มึงไปล็อกอะไรบุ้งกี่รถอะเฮ้ยใส่กระบะได้ใส่กระบะได้โอเคใส่กระบะเลยแล้วกันเนาะ ใส่กระบะไปเลยใส่กระบะไปเลย กระบะดำดิต้องเป็นกระบะดำดิเนาะ เออต้องเป็นกระบะดำเนาะ ไม่เลยเอากระบะนี้ไปก่อน เราต้องนิ่มๆนะครับทุกคนครับต้องนิ่มๆนวลๆหน่อยนะครับนี่ ปอด โอ้โห โอ้โหแม่งตักโคตรยากเลย บังรถคันนี้มันก็บังคับยากด้วย ตักยากจริงครับทุกคน ตักยากมากครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห ปึ๊บ ตักยากมากตักยากมาก แป๊บเทบุ้มลงไปมันต้องค่อยๆเทเนาะนี่เทแรงเดี๋ยวมันหกเอามันจะบุ้ม มันจะ รถจะเสียหายเอานะครับผม นี่ค่อยๆขูดมาปึ๊บ นี่ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผม นี่ ปึ๊บ โอ้โหเฮ้ยแล้วใครแม่งทักมาวะเนี่ย ปึ๊บ โอเคลากมาลากมา แป๊บ ปึ๊บโอ้โห ตักอย่างยากเลย โอ้ ตักยากจริงครับทุกคนแล้วยากจริงยากจริง เว้ย โอ้โห ฮึบโอ้โห มา นี่โอ้คือแบบ อาจจะดูเพลินนะแต่ว่าผมแบบผมดูเก่งมากเลยนะทุกคนเพราะว่ามันต้องใช้แบบ ใช้ในการ ตักมันตักยากนะทุกคนเนี่ย ดูอย่างเงี้ยมันตักยากมากนะ ที่เห็นผมตักได้นี่คือแบบฟุกนะทุกคน <laughs> ฟุกนะเนี่ยมันตักยากจริง โอ้โหดูอิฐเป็นกองเลยว่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเอากระบะดำมาใส่ดีกว่าวะเนาะ คลิปหน้าเอากระบะดำมาใส่ เว้ย เดี๋ยวเอาไปเต็มคอกเลยไปเต็มคอกเลยไปเต็มคอกเลยนะครับผม เต็มคอกกันเลยโอ้ใจเย็นใจเย็น มา บุ้มโอ้กูเตะสูงเกินไปปะผมน่าจะเตะสูงเกินไปป่ะเอาไหมเอาไหมไม่ คือ ผมน่าจะเทสูงเกินไปนะคนนะ ปึ๊บโอเคโอเค โอเค ใช้ได้ใช้ได้ วุ้นหนวกหูรถดำว่ะเฮ้ย หนวกหูรถดำชิบหายเลยว่ะดับเครื่องนี้มันรถดำมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะทุกคนนะ เพราะว่าเวลาใส่รถดำแล้วมันจะหกนะครับ ถ้าใส่กระบะมันไม่หกนะทุกคนได้อีกบุกี้หนึ่งอยู่มั้ง ได้อีกบุกี้หนึ่งอยู่ โอเค โอ้โหเจ้ากูได้ก้อนเดียวเหลือเชื่อจริงๆเลย <laughs> เดี๋ยวผมเปิดประตูก่อนแล้วทุกคนนะ เปิดประตูก่อน เชีย ตักใส่ ตักอิฐใส่รถกระบะนะครับผมนี่ แป๊บ ตักยากจริงตักยากจริง ยากมากยากมาก ปึ๊บโอเค ปึ๊บโอ้โห เหลือเชื่อจริงเลยเชียว แหม ปึ๊บ เฮ้ยตักยากจริงนะทุกคน ลองไปเล่นแล้วก็ลองไปตักกันได้นะ เนี่ยคือสามารถไปเล่นตามผมได้เลยนะคือมีคอมเมนต์อยู่นะครับบอกว่าเห็นพี่เล่นแล้วอยากเล่นตามเนี่ย คือแบบ ต้องขอบคุณมากเลยนะทุกคนนะ โอ้โหเดี๋ยวดู คือสามารถไปทำตามได้นะทุกคน สามารถไปทำตามได้เนาะ เสียงรถนี่ก็หึมที่ผ่านเลย คือมันยากมากอ่ะ ว้าว โอ้โหแตกแตกแตกแล้วบ้า แตกแล้วอ่ะ ปึ๊บ แป๊บค่อยๆไปนะครับผมนี่ โอเคครับทุกคนครับโอ้โห โอ้โหแม่งเหนื่อยจัดเลยอ่ะแล้วกูจะไปเทไหนวะเนี่ย แล้วมันจะเทได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวผมลองขับออกไปดูก่อนนะ โอ้ล้น ไปนี่ไงล็อกแล้วนี่ไง เท่านี้มันก็ไม่หกแล้วเท่านี้ก็ไม่หกแล้ว เวลาเอาลงก็ให้คนเอาลงไงเนี่ยไปเทไหนอยู่กูจะไปเทไหนวะเนี่ยถามจริง ไอ้ตรงนี้ต้องท่อมาลงนะเนี่ยตรงนี้น่ะ เอาไปเทไหนวะเนี่ยเทนี้แล้วกันเนาะ เทแม่งตรงนี้แหละไปที่เทเฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โห เรียบร้อยไปดิ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นคลองอะไรโอ้โห ใครจะไปรู้ว่ามันเป็นคลองล่ะโอ้แล้วตรงนี้มันก็เรียบอยู่เนี่ย ตรงนี้เป็นหลุมเฉย โอ้โหจบแล้วครับทุกคนครับจบแล้วครับ โอเคครับทุกคนแล้วสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาช่วยกันนะผมจบแล้วครับว่าจะมาเทจบแล้ว นะครับผมเดี๋ยวเทลงคลองนี่เลยไอ้บ้าดินะครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราออกเกมเข้าใหม่เดี๋ยวไอ้เชี่ยน้ำก็ reset อยู่ดีนะครับผมเจอกันใหม่ครับทุกคนครับสวัสดีครับ